กำลังจะถามหาอยู่พอดีว่าคนรักชาติไปไหนม็อบรักชาติไปไหน ไอ้คนที่เคยด่ารัฐบาลก่อนนี่ไปไหนกันหมดทำไมต้องถามหาเพราะเขากำลังจะเปิดด่าน รัฐบาลเสี่ยหนูหนึ่งกำลังจะเปิดด่านครับไอ้เราก็สงสัยว่าไอ้เปิดด่านเปิดด่านนี่ไปไปคุยกันตอนไหนไปหาข้อตกลงไปหาจุดที่มันเออเออระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยไปคุยกันตอนไหนหรือไปแอบคุยกันมานานหรืออย่างไรไอ้ละนี่ไอ้นี่เราเราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ ทีนี้บอกว่าข้ออ้างในการจะเปิดด่านบอกว่าประเทศที่สามบีบมาแม่ก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนแหละที่บีบมาหรือเจ้าสัวเมืองไทยอยากระบายของที่อยากจะเอาไปขายที่ฝั่งเขมรหรือไอ้นักพนันอยากจะไปเล่นพนันหรือเจ้าของบ่อนคาสิโน หรือเจ้าของของบ่อนคาสิโนมันบีบมาเอาให้ชัดเอาให้แน่นะนะครับไม่รู้เหมือนกันถามหาว่าไอ้คนที่ม็อบรักชาติคนรักชาติไปไหนแท้ที่จริงมาปปชมาไล่บี้ทักษิณต่อ <laughs> มาไล่บี้องคาพยพบอกใครที่ช่วยทักษิณต้องเอาไปติดคุกนี่คือวาระเร่งด่วน นี่คือวาระเร่งด่วนละฉะนั้นไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้เอาให้มันแมนๆเอาให้มันชัดๆบอกพวกฉันพวกผมเนี่ยที่มาม็อบเนี่ยที่มาขับไล่ที่มาออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย ทำเฉพาะตระกูลชินวัตรอย่างเดียวนอกนั้นไม่ได้สนใจแต่ขอยืมคำว่ารักชาติมาใช้ อย่างนั้นหรือเปล่าเอาให้มันชัดๆแมนๆนะเอาให้มันอย่างนั้นเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะว่ากันนะ